สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ เด็กถือถ้วยนะครับ หรือว่า Page of Cups เข้ามา เห็นภาพของรูปภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่ชุดสีฟ้าแล้วเหมือนกับเขายืนแล้วเหมือนกับได้รับถ้วยของเขาได้รับความรู้สึกของเขาได้รับสิ่งดีๆของเขากลับคืนมา ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยจะเห็นภาพของเบื้องหลังแห่งแม่น้ำที่มันนิ่งสงบอะ หมายความว่าความเจ็บปวดความเสียใจมันได้หยุดไปแล้ว มันได้สงบไปแล้ว มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่ชาวราศีมีนเนี่ยท่านเจอนะครับหมายความว่าคุณอาจจะเจอความเจ็บปวดความเสียใจมานะครับ ผิดหวังเรื่องของการที่ แม่น้ำมันสงบ หมายความว่าถูกคนรักเนี่ยลอยแพถูกคนรักเนี่ยเดินจากไปที่คุณเป็นเหมือนกับเต่าทะเลเลย หวังว่าจะไปด้วยกันต่อ หวังว่าจะรักกัน หวังว่าจะดูแลหัวใจกัน หวังว่าจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน เดินมาตั้งไกล สุดท้ายเราเดินอยู่คนเดียวครับ ฉันไพ่เด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups ไปนี้เหมือนกับชาวราศีมีนใส่ชุดสีฟ้า นะครับ แล้วเหมือนกับได้ถ้วยของคุณ ได้ค้นพบความอุดมสมบูรณ์ของคุณ ได้พบเจอที่ที่เป็นของคุณแล้ว ไม่ต้องมานั่งเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องเปียกปอนไปด้วยน้ำตาแล้วอะ ฉันผมเลยทำนายแบบนี้นะกันว่าคุณมีในท่านในช่วงเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 คุณได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณได้พบเจอโอกาสที่ดีในของคุณ คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ คุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะ เพราะคุณผ่านความรู้สึกที่เหมือนกับความเจ็บปวดความเสียใจของคุณเนี่ย มันจบไปแล้ว มันนิ่งไปแล้ว มันผ่านพ้นไปแล้วอะจากนี้ไปเหมือนกับเราได้ขึ้นฝั่ง ได้เริ่มต้นชีวิตดีๆ ได้เริ่มต้นเหมือนกับไม่ต้องมีใครมาทำให้เราเจ็บ ทำให้เราทุกข์ใจแล้ว มันเหมือนกับการผ่านทุกข์ ผ่านความเจ็บ ผ่านความเสียใจ และเด็กถือถ้วยหมายความว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีกว่าเดิม ซึ่งผมเริ่มมาแบบนี้ว่าชาวราศีมีนนะครับ เหมือนตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น โอกาสดีๆในชีวิตเข้ามามากขึ้น แต่ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ7ดาบเข้ามาครับ หรือ Seven of Swords เข้ามา ทำนายว่าใครหลายคนถูกคนรักนอกใจ ทรยศหักหลัง เห็นไหมครับ 7ดาบ แอบถือดาบไว้ในมือไว้เต็มไปหมดเลย ยังมีการจ้องจะทำร้ายคุณอยู่ ยังมีจ้องจะจองเวรเราอยู่ ยังมีจ้องจะกลับมาหลอกลวง กลับมาผลประโยชน์ กลับมาแก้แค้น กลับมาหักหลังกันอีก ซึ่ง7ดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนท่านเนี่ย มีการถือดาบไว้อยู่ในมือ หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณมีการแอบมองแอบส่งจ้องจะทำร้ายคุณไม่เลิกไม่ลา ทั้งที่คุณเนี่ยเจ็บขนาดนี้ ทั้งที่คุณเนี่ยเสียใจขนาดนี้ ทั้งที่คุณรักเขาขนาดเนี้ย ดีกับเขาขนาดเนี้ย แต่เขายังจ้องที่จะไม่จบ เขายังจ้องจองเวรกับคุณอยู่ เขายังจ้องที่ทำร้ายเราอยู่นั่นเอง ซึ่ง7ดาบหมายความว่าความรักที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไป หรือคุณมองว่าเฮ้ยเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา แต่เขากลับทิ้งเราให้น้ำตาเสียใจ เขากลับเดินจากเราไปที่เราฝากชีวิตไว้กับเขา ฝากอนาคตกับเขา แต่เขากลับเลิกลา แต่เขากลับนอกใจ แต่เขากลับทิ้งกันไป และยังคิดจะมาทำร้ายกันซ้ำๆอีก ซึ่ง7ดาบไปทำนายว่าชาวราศีมีนพอคุณเริ่มปรับเปลี่ยน เด็กถือถ้วยเริ่มมีชีวิตที่ดีเริ่มเจอสิ่งดีๆเริ่มมีอนาคตที่ดีเริ่มผ่านความเจ็บปวดความเสียใจเริ่มสงบนิ่งในที่ใจของคุณแล้วชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงทางที่ดี คนที่ทรยศหรือหักหลังหรือเสียใจหรือว่าทำให้คุณเจ็บเนี่ย นอกใจโกหกหักหลังนะครับ เจ็ดดาบไพ่ใบนี้ เดินกลับมาเห็นไหม ตายทั้งเป็นกลับมานะครับกลับมาจ้องจะฆ่าคุณอีกจ้องจะทำให้เราตายเหมือนกับทั้งเป็นอีกจ้องจะกลับมาเหมือนกับ เขาเจ็บครั้งหนึ่งไม่พอเขาจะให้เราไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ฉันจะเป็นออฟซอฟหมายความว่าคนรักชาวราศีมีนท่านคิดที่จะกลับมาอีกเวลาคุณดีเวลาคุณมีความสุขเขาก็จะกลับมาแก้แค้นแต่เวลาเขาเหมือนกับ ทำร้ายคุณเวลาเขาทิ้งดาบไว้กับคุณเวลาเขาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเจอสิ่งที่ดีได้ความสบายใจและได้ทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยเขากลับถือดาบ หนีคุณอ่ะเขาทิ้งคุณไว้ในยามลำบากเขาทิ้งคุณไว้ด้วยความเจ็บเขาทิ้งคุณด้วยความทรยศหักหลังความเสียใจ มันเหมือนกับคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์คนไม่ได้จริงใจคนไม่ได้มองถึงคุณค่าของความรักที่แท้จริง ก็เลยมีไพ่ใบที่2เกิดขึ้นมาคือเรื่องของการที่บอกคุณมีหลายท่านว่า Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบครับคือการตัดเวรตัดกรรมคือการตัดสิ่งดีๆที่คุณไม่ต้องกลับไป ถูกทำร้ายแล้วนะ มีคนต้องจะทำร้ายคุณอยู่แต่มันทำร้ายคุณไม่ได้เพราะคุณใส่มงกุฎคุณมีคุณค่า เด็กถือถ้วยครับคุณมีคุณค่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะผมเลยทำนายว่าชาวราศีมีนตั้งแต่เดือนเมษายนหรือมีนาคมที่ผ่านมาและในปีนี้ชีวิตคุณจะผ่านไปด้วยดีชีวิตคุณจะเริ่มจะต้นดีขึ้นเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นอย่างเดียว นะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเลยเพราะ มีมงกุฎใส่มีเงินมีทองมีแก้วแหวนเงินทองเป็นพระราชานะครับมันมีความเศรษฐีมันมีความรักที่ดีมีชีวิตที่ดีๆอนาคตที่ดีรอคุณอยู่แต่คนที่ถือดาบในมือเนี่ยมันรอที่ทำร้ายคุณเวลาคุณได้ดีอะนะครับเพราะ เขามองว่าสิ่งที่คุณได้ดีเนี่ยมันเหมือนกับดิ่งดาบอะเวลาเขามีปัญหาเขาคิดถึงคุณนะครับแต่เวลาเขาทำร้ายคุณเจ็บปวดเสียใจไปแล้วเนี่ยเขากลับปล่อยคุณหายเองเขากลับทิ้งคุณไปยามลำบาก ฉันหนึ่งดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเลิกราคนรักไปเกินครึ่งปีหรือ1ปีไปแล้วหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำร้ายคุณแบบนี้เห็นแก่ตัวนะครับเลือกที่ทิ้งเราไปทั้งที่เราเนี่ยอยากคิดจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาเราช่วยเหลือเขาตามที่เขาเวลาเขาลำบากเราช่วยเหลือเขาเราทำทุกอย่างเพื่อเขาสร้างอนาคตไปด้วยกันไว้ใจเขา แต่เวลาเราทุกข์ใจเวลาเราลำบากล่ะเขากลับมองเราเป็นปัญหาเขากลับทำร้ายเราเขากลับปล่อยให้เราเนี่ยโบยบินปล่อยให้เราจากเขาไปปล่อยให้เราทิ้งเขาไปอ่ะนะครับซึ่งไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่ตัดเวรตัดกรรมหรือ Wheel of Fortune ครับตัดเวรตัดกรรมตัดตัวเงินตัวทองออกจากชีวิตนะครับตัดตัวประหลาดเนี่ยเห็นไหม ออกจากชีวิตไปอยู่กับหมากับแมวยังดีกว่าเลยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีครับอยู่กับหมากับแมวยังซื่อสัตย์กว่าเลยครับ ฉันสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกับถูกขโมยหัวใจถูกหลอกลวงถูกทำสิ่งที่เลวร้ายๆใส่ถูกทำสิ่งที่ไม่ดีใส่ครับมันเหมือนกับคุณผ่านจากคนเลวเปลี่ยนแปลงจากคนชั่วร้ายเปลี่ยนแปลงจากสัตว์ประหลาดเปลี่ยนแปลงจากตัวเงินตัวทองไปเจอสัตว์ที่ซื่อสัตย์ไปเจอความรักที่อมตะไปเจอความรักที่ซื่อสัตย์เชื่องกันน่ะเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจกันเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะ นะครับฉันหลายไพ่ใบนี้หมายความว่าการ Wheel of Fortune หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากชะตาที่คุณไปเจอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วตลอดชีวิตเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นตลอดชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วดีกับชีวิตตัวเองครับไม่ต้องกลับไปอยู่ความรักที่ เดี๋ยวเนี่ยตัวเนี้ยต้องกลับไปอยู่คนรักที่มันจ้องจะกินจ้องจะขโมยจ้องจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำร้ายกันอย่างเงี้ยทำไม่ดีใส่กันอยู่แบบเนี้ยพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ Wheel Fortune และเครื่องหมายแห่งการที่ได้เริ่มต้นชีวิตได้รักษาชีวิตเครื่องหมายแห่งชีวิตอะมันเหมือนกับคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่เฮ้ยเราได้ตามหวังได้ตามที่คาดหวัง นะครับเราเจอสิ่งดีๆมีความสุขอยู่กับคนที่เหมือนกับเฮ้ยเราเรียนรู้กันเรามีความรู้สึกที่รักกันเรามีความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจมีแต่คนดีๆอ่ะอย่างน้อยไม่เหลือตัวคนคนนี้มันก็ยังดีกว่าอยู่ตัวคนเดียวบางทียังดีกว่าอยู่กับคนคนนี้เลยไอ้ตัวคนตัวเงินตัวทองตัวนี้เลยนะครับฉัน Wheel Fortune กับ1ดาบ เด็กถือถ้วยหมายความว่าชาวราศีมีนท่านคุณหลุดพ้นจากเวรกรรมคุณตัดเวรตัดกรรม นะครับคุณมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตที่ดีการเริ่มชีวิตใหม่จากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆครับแต่พอคุณเริ่มจะหลุดพ้นหรือว่าตัดเวรตัดกรรมแล้วเนี่ยอย่าลืมนะไอ้7ดาบใบเนี่ยหมายความว่ามีการเขาเนี่ยกลับมาแอบมองแอบส่งเขามักจะกลับมาผลประโยชน์เขามักจะกลับมาต้องจะทำร้ายคุณอีกเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยเด็กถือถ้วยเขาคิดว่าคุณดีเขาคิดว่าคุณรักเขาอยากได้คนดีแบบคุณแต่เขากลับทำเลวกับเราเขาเคยรักเรานะไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Emperor คนคนนี้เคยรักคุณเคยปกป้องคุณเคยดูแลเคยห่วงใยเคยเข้าใจคุณครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งคนรักของชาวราศีมีนท่านผมมั่นใจว่าเขาเป็น Emperor มาก่อนหมายความว่าเขาเคยปกป้องเคยรักคุณเคยมีคำสัญญาเคยเลือกที่บอกว่าจะไม่ทำร้ายเรานะจะทำแบบนั้นเพื่อมีกันและกันนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ พอน้ำแข็งพอเปลวไฟมันมีพอปัญหามันเกิดขึ้นจริงหรือพอเขาไปเลือกคนอื่นหรือเขาเห็นแก่ตัวเขาไปเจออนาคตไปเจอความฝันของเขาเห็นไหมครับเจอท้องฟ้าของเขาเจอความสุขสบายของเขาเจอโลกของเขาอะเขาก็เดินออกมาจากบ้านของเราเขาได้ลืมครอบครัวหันหลังให้กับเราไปเลย ฉัน Emperor ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยรักเคยปกป้องเคยดูแลกันและกันมาก่อนเคยบอกสัญญาจะมีแค่เราจะไม่ทำร้ายกันอบอุ่น นะครับ แต่เป็นคนดีที่เวลามีความคิดเวลานอกใจ เวลามีคนอื่นเวลาเลือกสิ่งอื่นเจอสิ่งที่ต้องการ ห้าไม้เท้า คนดีที่นอกใจเป็นคนดีที่มันทำร้ายเรามันไม่ใช่ถือว่าคนดีหรอก ฉัน Five of Wands หมายความว่าคนนั้นของคุณเนี่ยอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองหรือคิดว่าตัวของตนของเขาเนี่ยเขาคิดว่าคุณรักแล้วก็ต้องยอมเขาเสมอเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเขาเห็นแก่ตัวเขาคิดว่าทำร้ายคุณเท่าไหร่คุณก็ยังยอมเขาทนเขาเดี๋ยวเขากลับมาปกป้องรักษามันได้ครับ แต่ห้าไม้เท้าไปนี่หมายความว่าคุณยืนต่อสู้กันนะมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเรากำลังรักคนคนนึงนะครับสู้กับคนคนนึงแต่ความจริงแล้วเนี่ยคนที่รักหรือคนที่เราต่อสู้ด้วยเนี่ย มันคือคนที่ปกป้องแล้วก็รักเราเนี่ยแหละกับการคนที่รักและไว้ใจสุดท้ายรักที่สุดนั่นเองครับ ฉัน Five of Wands หรือห้าไม้เท้าไปนี้ก็เลยทำนายว่าคนรักของราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยผมขอทำนายแบบนี้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณตัดเวรตัดกรรมมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วมันมักจะกลับมาเวลามันมีปัญหามันมักจะกลับมาต่อสู้กลับมาทำร้ายคุณกลับมาแบบเห็นแก่ตัวกลับมาต้องการคุณในวันที่กำลังจะรู้สึกว่าคุณเนี่ย กำลังจะเหมือนกับมีสิ่งดีๆ หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหลุดพ้นจากคนอย่างเขาหลุดพ้นจากความรักที่ เขาทำร้ายเราอะนะครับแต่คุณคงต่อสู้มาถึง5ไม้เท้าแล้วคุณคงต่อสู้ถึงที่สุดคุณคงไว้ใจเขาขนาดนี้แล้วคุณคงทำคิดว่าต่อสู้ไปด้วยกันลำบากไปด้วยกันทุกข์สุขไปด้วยกันและคิดว่าจะไม่ถูกทำร้ายคิดว่าจะเหมือนกับมีความสุขผ่านปัญหาไปด้วยกันแต่ที่ไหนได้เราต่อสู้กับเขามาตั้งนานสุดท้ายคนที่รักคนที่ใกล้ชิดคนที่ไว้ใจสุดท้ายทำร้ายกันสุดท้ายร้ายที่สุดนี่หรือคนที่บอกว่ารักกันครับ ฉันไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าไพ่6เหรียญหรือ Six of Pentacles ครับ ไพ่ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนมีคนรักที่เข้ามาเห็นคุณค่าคุณกลับมาเสียดายคุณ แต่คุณมีบ้านอยู่คุณมีเงินมีทองไหลมาเทมา ก็เลยตอบว่าคุณมีนนะครับมีเด็กถือถ้วย6เหรียญนะครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าคุณมีเดือนเมษายนแต่วันที่30 15ถึง30 เมษายนชีวิตคุณค่อยๆดีขึ้นชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงที่ดีเงินทองไหลมาเทมาเริ่มเจอที่ที่เป็นของคุณเริ่มเจอบ้านเริ่มมีเงินเริ่มมีทรัพย์สินเข้ามาเริ่มมีชื่อเสียงเข้ามาเริ่มมีเป้าหมายเริ่มมีความทรงจำที่สวยงามนะครับเริ่มมองเห็นอนาคต แต่คนที่มาทำร้ายเราทิ้งบ้านไปเนี่ยกลับมาก้มหน้าก้มตากลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินกลับมาเสียดายกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาจองเวรจองกรรมกับเราอะกลับมารู้สึกเหมือนกับเรามีค่านั่นแหละ ชั้น6เนี่ยหมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนมักจะเห็นคุณค่าคุณในตอนที่คุณเนี่ยอยู่ได้แล้วอะนะครับมีสิ่งดีๆอยู่ได้แล้วอยู่ดีแล้วนะครับอยู่ปกติแล้วเจอชีวิตที่ดีแล้วเพิ่งจะกลับมาคิดเพิ่งจะกลับมารักษานะครับฉะนั้นหลายคนผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือน1ปีไปแล้วเนี่ยตัดเวรตัดกรรมไปเถอะ นะครับถ้าเกิดเขารักเราจริงเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นอัศวินถือเหรียญเขาจะรักษาเราเร็วกว่านี้ ฉะนั้นอัศวินถือเหรียญหมายความว่าคุณมีในเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่15ถึง30คนรักนะครับเรื่องของความรักคุณจะเจอความรักที่เหมือนกับเขาผ่านความมืดมาเขา เจอแสงสว่างคุณจะเจอความรักที่มันดีขึ้นความรักที่มั่นคงมากขึ้นความรักที่มีคุณค่าแล้วก็จากนี้ไปจะมีแต่ความรักที่เริ่มเติบโตขึ้นน่ะมีแต่สร้างดีสร้างบุญสร้างกุศล นะครับมีแต่ชีวิตที่มันมั่นคงเจริญรุ่งเรืองเป็นครอบครัวมากขึ้นมากกว่าการอยู่กับสิ่งอะไรก็ไม่รู้ที่รักกันแต่สุดท้ายนอกใจรักกันแต่สุดท้ายทำร้ายกันอยู่แบบนี้รักกันแต่ไม่ซื่อสัตย์รักกันแต่ ทิ้งกันไปแบบนี้ ทำร้ายกันขนาดนี้ไม่เหลือคือคนที่รักกันคนรักกันไม่ทำกันแบบนี้ ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีมีน คุณเจอความรักที่ดีมีความสุขมีคุณค่าเพราะถ้าเกิดคนรักเขารักคุณจริงๆเขาจะกลับมารักษาคุณก่อนที่ผมทำนายให้ครับไม่ใช่สายเกินไปถึงแนะนำว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังรักอยู่ยังรักษายังติดต่อพูดคุยกับคนรักได้อยู่ส่งคลิปนี้ไปเตือนสติแชร์คลิปนี้ไปเตือนสติว่าเขากำลังใช้อารมณ์นะเขากำลังเลือกสิ่งที่ผิดนะเขากำลังลืมสิ่งที่เขาเคยรักเคยรักษานะครับเขากำลังเป็นนอกใจหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือกำลังทำร้ายบ้านหลังนึงไปนะทำร้ายความรักความเชื่อใจกันไปเลยนะ พยายามกลับมาเป็นเหมือนเดิมพยายามรักษาในตอนที่ยังปกป้องยังตอนที่ดูแลกันเหมือนที่เราเคยรักและปกป้องกันได้หรือเปล่า ไพ่ไปต่อมาก็ได้เป็น The Star เข้ามาครับชาวราศีมีนช่วงนี้มีออร่ามีเสน่ห์มีชื่อเสียงนะครับถึงขั้นแบบมีโอกาสในชีวิตที่จะมีความรักที่บริสุทธิ์การมีครอบครัวการมีบุตรการแต่งงานมั่นหมายเลยแหละแสงสว่างของดวงดาว นะครับคุณมีแต่ท่านก็เลยทำนายว่าตอนนี้เหมือนคุณนั่งในที่ของคุณได้อย่างสบายใจโอกาสดีในชีวิตจากนี้ไปมีแต่โอกาสดีๆมีชื่อเสียงมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากับคุณแต่คนรักที่มันเลิกลาหรือเกิดนอกใจคุณไปเนี่ยกลับมาที่บ้านหลังเดิมกลับมาหันหลังเห็นไหมคุณหันหลังให้กับเขาแต่เขากลับมองเห็นความเจ็บปวดของคุณแต่เขากลับมองเห็นความเสียใจของคุณจนถึงขั้น คนที่เลิกลากันไปไม่เกิน6เดือนไม่เกิน1ปีสุดท้ายท้ายสุดเป็นยังไงล่ะ จะกลับมาขอโอกาสจะกลับมาเห็นคุณค่าเหมือนผมพูดไปครับ กลับมาขอยืมเงินก็มีกลับมาขอความช่วยเหลือก็มีมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณมีเนี่ย ยังอยากจะรักเขาอยู่หรือเปล่าผมคิดว่าคุณหลายๆคนคงรักเขาแหละเพราะ Queen of Pentacles เข้ามา แต่เห็นไหมครับว่าคุณอยู่ได้แล้วคุณมั่นคงคุณหัวใจดั่งหินผาไปแล้วอะหัวใจเราชาชินชินชาเพราะความเจ็บความเสียใจมันทำให้เราเจ็บจนชาเจ็บจนชิน นะครับเจ็บขนาดนี้เนี่ยมันจนเหมือนกับเฉยชาไปแล้วปล่อยวางไปแล้วหลุดพ้นไปแล้วมั่นคงไปแล้วอะแหละ ฉัน Queen of Pentacles หมายความว่าคุณคงรู้สึกรักใครอยู่นะ แต่ มันพังไปแล้วครับเห็นไหมเบื้องหลังมันพังไปแล้ว มันพังไปแล้วจนไม่เหลืออะไรหัวใจยังแหลกเป็นเม็ดทราย นะครับนับภาษาอะไรกับหัวใจนับภาษาอะไรกับก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายเลยนะ ฉันไพ่ไปทั้งหมดหมายความว่าบทสรุปความรักของชาวราศีมีนคุณจะเจอความรักความมั่นคงสิ่งที่เป็นของคุณที่ที่เป็นของคุณคุณมีค่ายังไงคุณเจอสิ่งดีอย่างแน่นอนครับชีวิตคุณกันดีขึ้นแน่นอนคนรักกลับมาขอโอกาสแต่ ถ้ามันพังไปแล้วอะนะครับถ้ามันจบไปแล้วมันพังไปแล้วทุกอย่างมันแตกสลายไปแล้วอย่ากลับไปซ่อมมันเลยซ่อมเท่าไหร่อะ ต้องจะทำร้ายกันอยู่แบบนี้นะครับถ้าเกิดคนเขารักกันจริงๆเขาจะไม่มีวันที่จะทำร้ายกันขนาดนี้เขาจะคิดได้แล้วเขาจะกลับมารักเราอยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ว่าเรายังรักษาให้โอกาสกันทันหรือเปล่า ชั้นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีมีนในเดือนเมษายนว่า Voice the Children of the คือการส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปบอกคนที่คุณรักให้เขาได้ยินเสียงหัวใจคุณให้เขาได้ยินเสียงคำทำนายให้เขาเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่พูดหรือสิ่งที่เข้าใจหรือพูดคุยกันได้ไอตอนที่ยังคุยยังพูดกันอยู่ส่งคลิปนี้ไปหรือบอกเขาเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันดับลงทุกอย่างมันจบลงไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันคือเหมือนกับฟังเสียงหัวใจตัวเองฟังเสียงตัวเองซะบางทีตัวเองอะนะครับอาจจะเหมือนกับไปตามเสียงหัวใจตัวเองไปตามเสียงเรียกร้องของตัวเองดีกว่าไปรับฟังอะไรที่มันเหมือนกับไม่ต้องไปฟังเขาแล้วให้มันเงียบให้มันอยู่ในความสงบไม่มีอะไรที่ต้องพูดต่อกันแล้วนั่นเองครับ ฉันขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ